ครับ ตอนนี้เวลาตีห้า สามสิบเก้านาทีนะครับ ลมแรงมาก พัดเต็นท์สั่นไปหมดเลย ข้างนอกจะได้ยินเสียงตอกสมอเป็นระยะนะครับ ลมแรงตั้งแต่เที่ยงคืน ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยครับ ลมแรงมากนะ ตอนนี้เริ่มเก็บเต็นท์กันหลายเต็นท์ เราก็อยู่ที่ถนนสามศูนย์ห้านะครับ เป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนครนายกกับปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะกางเต็นท์วันนี้อยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ถือว่าปกติ ไม่ใช่วันหยุดเทศกาลนะครับ ก็น่าจะเที่ยวแบบสบายๆอยู่ แต่ถ้าเทศกาลเนี่ยตรงนี้จะติดมากเลย หางแถวยาวๆหลายกิโลเลยครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เมื่อเช้านี้อากาศ เย็นๆนะครับ แต่ตอนบ่ายเนี่ยกลับมาร้อนอีกแล้ว เดี๋ยวต้องดูคืนนี้ครับว่าจะ กี่องศา เลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้ต้องระวังรถเทรลเลอร์นะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าวงเลี้ยวเขาค่อนข้างกว้างนะครับ ต้องให้เขาเลี้ยวไปก่อนนะครับ บางทีจะเป็น จุดตับที่เขามองไม่เห็นเรา เขาก็อาจจะชนเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ อี ยี่สิบครับ เต็มถัง โอเคครับ เราเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยสี่สิบแปดบาท สองข้างทางนี้จะมีดอกไม้สวยงามเลยนะครับ เส้นทางระหว่างบ้านนากับแก่งคอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไร เราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะตลาดก่อน นี่นะครับตลาด อันนี้ขวดเท่าไหร่
อันนี้ขวดละยี่สิบค่ะ
เอาสองขวด
อร่อยถูกใจเราค่อยซื้อไป เป็นหอยโข่งค่ะเนื้ออร่อย ไม่เหนียว
ครับ เอาสามขีดก็ได้ครับ เอาถุงหนึ่งครับ โอเคครับเราซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป จุดกางเต็นท์เลยนะครับ เราจอดถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงทางที่ไปจาก ชะอมนะครับ ไปหาเจ็ดคต ดอกไม้สวยมากเลย โอเคครับถึงแล้วครับผม การปิดเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้ามนำสัตว์เลี้ยงและอาวุธเข้าพื้นที่
มอไซค์มาด้วยกันหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
กางเต็นท์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ได้จองไหม
ไม่ได้จองไว้ครับ
ไม่ได้จองใช่ไหมครับมากี่คนครับ
ครับ คนเดียวครับ
อ่าห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีไหม
ไม่มีครับ
กีตาร์ลำโพง
ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวถ้าไงสัญจรขึ้นไปดีๆนะพี่ไปลงทะเบียนก่อนแล้วค่อยไปกางนะครับต้องลงทะเบียนก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็ตรวจยึดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แต่ว่าดีว่าเราไม่ได้พกมานะครับเรามีแค่ เป๊ปซี่นะครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาตรวจ ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ เราต้องมาลงทะเบียนก่อนครับ ร้านค้าสวัสดิการ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวจะจอดรถตรงนี้กันนะครับ เดินตรงเข้ามา โอเค เราบริจาคไป หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ช่วยอุทยานไป เบอร์ สักครู่ครับ สองเจ็ดเก้า อ๋อครับผม รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาข้างในได้นะครับ แล้วก็มีโซนบ้านพัก เอ่ออยู่ด้วยนะครับ หลายหลังอยู่ ต้องระวังนะเผื่อลื่นหินลอยลมนี่ เจ็บไม่เท่าไหร่แต่อายเลยนะครับ คนเยอะอยู่นะครับ บ้านพักก็น่าอยู่นะครับ แต่เราต้องหาที่จอดรถก่อน ครับ ครับ ตอนนี้เวลาตีห้าสามสิบเก้านาทีนะครับ ลมแรงมาก พัดเต็นท์สั่นไปหมดเลย ข้างนอกจะได้ยินเสียงตอกสมอเป็นระยะนะครับ ลมแรงตั้งแต่เที่ยงคืน ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยครับ อันนี้เป็นลมที่หนักมาก เหมือนกับอยู่ภูทับเบิกเลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเช้าจะถ่ายให้ดู ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เจ็ดคตนะครับ ลมแรงมากเลย ตอนนี้เช้าแล้วครับ เวลา หกโมงสิบห้า อันนี้เป็นละ โอเคครับ อันนี้เป็น เหมือนอ่างเก็บน้ำนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆลมแรงมาก ลมแรงมากนะ ตอนนี้เริ่มเก็บเต็นท์กันหลายเต็นท์ คนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวกัน
Stars are falling to your head. Stars are falling to your lips. Soul to soul and hand by hand.
สวยครับ
We are jumping from the cliff.
ให้เป็นเทือกเขา
We are flying like the wind.
พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
It was only crazy dream. You whisper
ลมแรงมาก ให้ดู
in my ear, and now we are jumping from the cliff.
ยอดไม้
Fly, we
อารมณ์แบบอยู่ภูทับเบิกเลย เราก็น่าจะ เก็บของนะน้ำแล้วก็ต้องเก็บตัวครับเก็บเต็นท์แล้วกัน โอเคครับแล้วตอนนี้ลมแรงมากเลย เรา อยู่ไม่ได้ต้องเก็บเต็นท์แล้ว เดี๋ยวขอเก็บของกันนะครับ ไป เอานี่นะครับ โอเค ลมแรงมาก นี่ก็ทยอยเก็บเต็นท์กันหมดแล้วเนาะ เราก็เก็บไปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ไปกันแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ